กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นช่วงเช้าของวันพุธ ที่ 19 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวยเชิงการชกมวยชอบของช่อง 36 ศึกเกียรติเพชร ประจำวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2568 นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่องนี้ ไม่รับโปรโมทเว็บพนัน แล้วก็พักยกต่างๆนะครับนะ โปรดเข้าใจตามนี้ไม่อนุญาตให้ท่านใดมา ลงลิงก์ปักหมุดนะครับถ้าเจอก็จะบล็อกท่านนั้นทันทีนะครับโปรดเข้าใจตามนี้เห็นใจกันตามนี้นะครับนะ แล้วก็ขอร้องให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพ และเป็นประโยชน์ต่อวงการมวยเท่านั้นนะครับนะพอมีบางท่าน ทักไลน์มาหาผมบอกว่าเคยดูได้แล้วดูไม่ได้ ก็เพราะว่า มันด่าบ่อยมันเสียดสีบ่อยก็เข้ามาดูไม่ได้นะครับนะเอาตามนี้นะครับ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK 9955 ย้ำ KIGK 9955 ทักทายมาได้นะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันเสาร์2ช่องก็คือช่อง3และช่อง36ส่วนวันอาทิตย์3ช่องรวดนะครับ ฟังง่าย ราคาไหลลื่นดีไม่มัวร้องเล่นร้องลองอยู่นะครับ ง่ายก็คือง่ายดีก็คือดีครับ ไม่มีเวลาที่จะมานั่งอวยตัวเองนั่งอวยพรรคพวกตัวเองไม่ใช่นิสัยไม่ใช่สไตล์ผมนะครับ ส่วนลายพิมพ์200จังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อนขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศ ชุดนี้เล่นแล้วนะสายนั้นเขาเข้าแล้วนะ ที่นี่น่ากลัวนะสายนี้ เข้าตอนนี้แต่งตัวตอนนี้ถ้าชอบกลุ่มพิมพ์แบบนี้มาอยู่กลุ่มผม คำว่าเดือนละก็คือเดือนชนเดือนครับลายเสียง300ลายพิมพ์200นะครับ หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียง300กลุ่มลายพิมพ์200จังแน่นอนเวทีนี้ที่นี่มันมีเจ้าถิ่นเจ้าที่มีเจ้าพ่อมีขาใหญ่ต่างๆนะครับต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับถ้าเอาตัวรอดไม่ได้มาอยู่กลุ่มพิมพ์ผมเถอะเพื่อจะหาเงินกันบรรยากาศมันสำคัญกว่าอาวุธ เขาไหลเล่นตัวไหนตัวบนมันก็พร้อมเสิร์ฟอยู่แล้ว หลายท่านก็บอกนะครับวงการย่ำแย่ก็เพราะกรรมการนะผมก็เห็นควรว่าแบบนั้นแต่ท่านที่ดีก็มีครับก็ชมเชยแต่มันก็น้อยอ่ะไอ้ที่ไม่ดีก็ไม่เคยคิดจะปรับปรุงเลย เละมาทั้งสัปดาห์แล้วตั้งแต่จันทร์อังคารพุธมาแล้ว เนี่ยสัปดาห์เนี้ย คู่ที่หนึ่งครับ ไปกันเลยครับช่อง 36 ศึกเกียรติเพชรนะครับ ไอ้ฟอร์จูนรถสวยจ่าเจด100 ปอนด์ ไม่ถึงหรอกจะพบกับเป๊ปซี่ออุดอุดร อันนี้ ของ พยัคฆ์อีสานพี่อู๊ดอุดรในทีมของผู้จัดนะครับใช้สีเสื้อ แต่ว่าในโปรแกรมมันขึ้นไอ้เป๊ปซี่ชูกีบะหมี่เกี๊ยวในวงเล็บมันไม่ใช่ครับถ้าเป็นไอ้เป๊ปซี่ชูกีบะหมี่เกี๊ยวตัวเดียวกันนี่ไอ้ฟอร์จูนิดกระอักเลือดตายเลยนะมันคนละ weight กัน คนละเกรดคนละ weight อีกต่างหากก็110เตะ100 ปอนด์น่ะไม่เต็ม100 ปอนด์น่ะ มันเป็นไอ้เป๊ปซี่ออูดอุดรหรือเป๊ปซี่ MJ ไฟพอยต์ตัวนี้ครับนะเขาใส่วงเล็บมาผิด โปสเตอร์มันน่ะโปรแกรมมันน่ะไปดูไอ้ฟอร์จูนครับขวาเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นไม่ยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งถีบก็จุกจิกกวนใจดีครับนะเตะซ้ายหน้าได้ดีเลยไอ้เด็กคนนี้ กระดูกเกินเด็กวัยเดียวกันครับนะสุดยอดลูกเจี๊ยบเลย มันไม่ถึงหรอก100 ปอนด์น่ะ ก็แค่44-45 กิโลกรัมถ้า100 ปอนด์มันก็ต้อง 45.5 กิโล แต่ฝีมือมวยสมองมวยเกินเด็กวัยเดียวกันแน่นอนไอ้ฟอร์จูนตัวนี้ แพ้ติดๆมาหลายไฟนะครับนะแต่ว่าล่าสุดแจ้งเกิดแล้วที่เวทีนี้แหละอัดน็อกคู่ชกเลยวันนั้นน่ะ ลีลาอาวุธน่ารักเกินตัวมากในก็ปั้มรัดมาตีเรื่องแรงเสียบแรงทะลึกแทงลูกคาป้องกันตัวตามทรงนะครับคุ้นชินที่นี่เป็นอย่างดีครับแล้วก็ต่อยเมืองกรุงประจำ อายุอานามก็เท่ากันเลยเด็กอายุ14 ปีไปดูไอ้เป๊ปซี่ออูดอุดรหรือว่า MJ ไฟพอยต์นะครับตัวนี้นะ มันไม่ใช่ไอ้ชูกีบะหมี่เกี๊ยวมันคนละเวทคนละเกรดนะมันเตะไอ้ฟอร์จูนร้องจักเลยนะมันเป็นตัวนี้มวยขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นไม่ยำรุนแรงหมัดศอกส่วนสู้เข่าอาชีพครับตัวเนี้ยปอนใจปลายแรงแหละรวดเร็วไวสูงลอยก็พอกันคู่นี้อายุอานามก็เท่ากัน14 ปี ถีบก็พอมีเห็นครับเตะซ้ายหน้าทำเป็นทรงแข็งแรงครับไอ้เป๊ปซี่ออูดอุดรนี่แหละ ดุดันขยันดีครับสุดยอดลูกเจี๊ยบ ภูทรแถบทางภาคใต้เขานะครับนะเข้ากรุงมา2 ครั้ง2 คราแล้วแหละ ก็ชนะ2ไฟเลยมาที่นี่1 ครั้งก็นานแล้วต้นปีนู้นเนี่ย ก็ชนะคู่ชกไว้ไอ้เป๊ปซี่เนี่ยบรรยากาศดีครับเพราะว่าใช้สีเสื้อของพยัคฆ์อีสานพี่อู๊ดอุดรทีมงานของพี่เดียป่าชุนผู้จัดนะครับ แข็งโป๊กแน่นอน ในก็ปั๊มรัดมาตีเรื่องแรงเสียบแรงทะลึกกอดรัดมัดเฟือตีล็อกคอแน่นๆแทงกันสวยครับแต่ว่ากระดูกมวยเมืองกรุงอ่ะความคุ้นชินเมืองกรุงมันเป็นรอง แต่สีเสื้อมันดีนะครับวันนี้ คู่นี้เนี่ยก็คงพลิกไปมาแหละตามแบบฉบับมวยเด็กๆเล็กๆมันคุมมวยกันไม่เป็น ตามแบบฉบับคู่แรกที่นี่ด้วยผมชอบไอ้ฟอร์จูนรถสวยจ่าเจตครับชอบฟอร์จูนรถสวยจ่าเจต คุ้นชินที่นี่กว่ากระดูกเมืองกรุงมันดีกว่านะครับพลิกไปมาเนี่ย คู่ที่2เพชรอุบลสอเทียนชัย129ปอนด์จะพบกับพายุทรายโชติบางแสน หรือว่าวอสุขสันต์ไอเพชรขวัญชัยเดิมก็ได้ เพชรอุบลตัวนี้ขวาครับ เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นไม่ยำแรงหมัดศอก ออกได้ดีครับเข่าอาชีพแหละ รวดเร็วไวดุดันขยันดีครับกล้าแลกกล้าลุยเลยถีบก็จุกจิกกวนใจได้ดีเตะซ้ายหน้าก็มีให้เห็นนะครับเพชรอุบลตัวนี้เก่าเก๋ากระดูกแข็งป๊อก ผ่านเบอร์ดีๆมากว่าชัดเจนแน่นอน หัวจิตหัวใจก็ถือว่ามั่นคงดีธาตุทนทรหดสูง เป็นมวยแพ้น็อกยากนะครับ แต่ว่าหายไปนานจังเลยจากเมืองกรุงอ่ะ กลับมา2ไฟแล้วแหละก็แพ้รวด2ไฟเลยแต่ว่ามันแพ้เกรดดีๆเบอร์ดีๆตัวดังๆนะครับ ไอ้ที่แพ้2ไฟอ่ะ ตัวที่มันแพ้มา2ไฟเนี่ยไอ้พายุทรายประกบไม่ได้นะครับต่อยไม่ได้นะก็ลองประกบสิไอ้ไทย ลูกวันฉลองอ่ะเปลี่ยนชื่อมาใหม่เนี่ยไอ้บัวแก้วสสปกรณ์พายุทรายประกบสิประกบไม่ได้ครับตัวที่มันแพ้มาเนี่ย สูงลอยก็พอๆกันครับคู่นี้วันนี้แต่ว่าปล่อยๆใหญ่กว่าเยอะนะ ไอ้เพชรอุบลปล่อยๆใหญ่กว่า แล้วมันก็ต่อยไว้136กับไอ้ไทย132กับไอ้ปกรณ์เวทีนี้แหละ ไอ้บัวแก้ว เวทีนี้วันนี้ก็โดนบีบมา129ครับนะในนี้ปั้มรัดมาตีเรื่องแรงสแปงทะลึกล็อกรัดมาตีเหนียวนึบสู้ดีขยันดีหัวใจสู้แน่นอนครับนะ ก็โดนไอ้ไทยกด2นับมันไม่ทิ้งตัวมันลุกมาสู้กับไอ้ไทยจน เดือดเลือดพล่านเลยนะช่อง7น่ะหัวใจดีมากนะครับนะ ก็คิดดูหมัดไอ้ไทยหนักไหมล่ะ ไปดูพายุทรายครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นไม่จำแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีแล้วครับฟิ่มครบเครื่องรวดเร็วไวดุดันขยันเหมือนกันครับนะฉีบก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าก็ทำได้ดี กระดูกดีแหละแต่ว่าการผ่านมวยเบอร์มวยมันดูเป็นรอง ปล่อยๆก็น้อยกว่านิดนึงเพราะมันเวทเล็ก129ถึง130ปอนด์ที่ดีกว่าก็คือต่อยประจำประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องกว่า ฟอร์มมันก็ลุ่มๆดอนๆหน่อยนะครับไอ้พายุทรายเนี่ย4ไฟหลังก็ชนะ2แพ้2ก็บรรยากาศดีครับทีมนี้หน้าเสือก็สู้เหมือนกัน แต่ว่าจะหลุดหลวมนิดนึงไอ้พายุทรายเนี่ย แบบน็อกเขาได้แพ้น็อกเป็นนะครับหัวจิตหัวใจไม่นิ่งเท่าไหร่นะ ธาตุทรหดนี่ดูเป็นรองกันเลยคู่นี้ แต่ว่ามันต่อยเวทปกติในก็ปั้มรัดมัดตีเด้งตัวแรงสับแรงทะลึกแทงแล้วคาป้องกันตัว ล็อกคอแน่นๆแทงสวยๆแล้วคาไว้ทรงแบบนี้ คู่นี้ก็คงสนุกนะครับใส่กันเดือดแน่แหละผมชอบเพชรอุบลสอเทียนชัยครับชอบไอ้เพชรอุบลครับชอบความเก๋า ชอบหัวใจมวยธาตุมวยกระดูกมวยชั้นมวยนะครับ คู่ที่3ไอ้เพชรชยุทธ สอธนโชติ เพชรชยุทธนุปานบุรีนั่นแหละตัวเดียวกัน120 ปอนด์จะพบกับ เอลียาวิลเลียมวันของโอม WKO หรือว่าทีเด็ด99แหละจาก USA สหรัฐอเมริกาไอ้ตัวเนี้ยแต่มันก็ซ้อมที่ไทยนี่แหละทีเด็ด99วันของโอมนี่แหละ ไอ้เพชรชยุทธตัวนี้ขวาครับเดินหน้าท้าดวลชนแรกเลยเตะขวาหนักแน่นมันยำรุนแรงหมัดศอกได้ดีฝีมือครบเครื่องแบบไฟเตอร์มีทุกลูกไอ้เพชรชยุทธเนี่ย รวดเร็วไวดุดันขยันครับนะแลกลุยอุตลุดลืมตายไปเลย ส่งแข็งแรงดีครับหัวจิตหัวใจมั่นคงธาตุทรหดอดทนสูงไอ้เนี่ย แต่ว่ามันจะหลุดหลวมสักหน่อยนึง ผ่านมวยดีครับกระดูกแข็งป๊อกแหละไอ้เพชรชยุทธอ่ะ จำนวนไฟมันไม่เยอะมากหรอกแต่ว่าจัดมันใส่แต่ของดีๆเบอร์แข็งๆมาเลย แต่ว่าแบบน็อกเขาได้แพ้น็อกก็เป็นอยู่ครับเพราะว่ามันป้องกันตัวไม่เป็นโดนสวนหล่นก็มี ก็ระดับดีกรี รางวัลคู่ดูเดือดช่อง7สีอ่ะการันตีให้มันน่ะเดือดไม่เดือดไอ้เพชรยุทธเนี่ยหัวใจใช้ได้เลยนะครับนะ แต่ว่าวันนี้เล็กสั้นกว่าเยอะนะตัวคนเล็กสั้นกว่าเยอะมากมันจะได้หนาๆตันๆหน่อย ฟอร์มก็ลุ่มๆดอนครับล่าสุดแจ้งเกิดโคตรสวยเลยที่เวทีนี้แหละคุ้นชินที่นี่กว่าแน่นอนครับเพราะว่า ก็คือเวทีเดียวกันแหละช่อง3กับช่อง36แต่ว่าเปลี่ยนคนจัดเปลี่ยนคนถ่ายทอดเฉยๆก็เลยดูว่าคุ้นชินกว่านะครับ ไปดูไอ้เอลิจาเอลิจ้า เออะไรก็ช่างมันหากออกสำเนียงผิดกราบขออภัยมันไม่ใช่ประเด็น นะครับเพราะไม่ใช่ภาษาผมเอาเป็นว่าไอเอลิจาวิลเลียมวันของอมแล้วกัน มวยขวาครับ เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำรุนแรงหมัดศอกก็ถือออกได้ดีเข่าอาชีพครับแต่ก็หลากหลายดีหน่อย รวดเร็วไวสูงยาวลอยกว่าชัด ไอเอลียาเนี่ย แต่ว่าบางๆโปร่งๆนะครับ โครงเคลงโครงเคลงอ่อนแอนอ่อนแอนอ่อนนอกแข็งใน ลูกสู้ลูกบูลูกขยันมีเยอะ แต่ว่ามันจะหลุดหลวมโครงเคลงหน่อยไอเอลียาเนี่ย กระดูกมวยนี่เป็นรองชัดเจนครับวันนี้ มันจะสูงจะยาวกว่าจังเลยวันนี้นะครับนะ ก็มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับนะ ก็ มาฟังเอาประโยชน์สิ่งที่ผมวิจารณ์นะครับต้องกราบขออภัย ก็ไม่เป็นไรครับมาฟังเอาแต่สิ่งที่ผมวิจารณ์ก็แล้วกันอย่าไปจับผิดเรื่องอื่นครับนะ เพราะว่าประโยชน์หลักๆหัวใจหลักที่มาฟังก็เพราะว่ามาฟังเอาบทวิจารณ์ของผมนะครับ หัวใจมั่นคงดีครับนะแต่ว่าธาตุมวยมันก็ยังไม่ค่อยนิ่งเพราะโดนหนักๆก็โครงเครงวูบวาบได้อยู่ แบบน็อกเขาได้แพ้น็อกเป็นเหมือนกันในก็ปั้มรัดมัดตีด้วยแรงเสียบแรงทางลึกกอดรัดมัดเฟือตีนะครับขวางหน้าป้ายหน้ามีครบ ไอเอลิจาเนี่ย ต่อยเวทีนี้ไว้ครับแล้วนะครับนะแต่ว่ามันจะเป็นช่อง3อ้อมน้อยวันนี้มันเป็นช่อง36มันเวทีเดียวกันนั่นแหละ คู่นี้บูเจอบูเลยครับนะเดือดแน่ ก็คงจะพลิกไปมาแหละ ผมชอบตัวเล็กสั้นอย่างไอ้เพชรชยุทธสธนโชตินะครับ ชอบไอ้เพชรชยุทธนะครับ กระดูกมวยการผ่านมวยลูกขยันความแข็งแรงเนี่ย คู่นี้นี่ เบียดแน่นอนพลิกไปมาแน่นอนนะครับ ไอ้เพชรยุทธโชว์เข้าตามากเลยล่าสุดเนี่ย คู่ที่4คู่เอกของรายการครับกัปตันวันของโอม WBK และน้องสิทธิ์เสยแหละ113 ปอนด์จะพบกับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ หรือว่าไอ้แสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาตัวเดียวกันครับหมอบอมถลำปางนั่นแหละ กัปตันตัวนี้ขวาครับนะเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอก ถือว่าออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่อง รวดเร็วไวฉีบก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าทำดีทรงแข็งแรงครับไอ้กัปตันวันของโอมตัวเนี้ยแต่ว่ามันแข็งทื่อๆแข็งแบบไม่มีเหลี่ยมตัว ถ้าจะทำให้เขาล้มนี่ใช้กำลังดันอย่างเดียวนี่เขาเรียกแข็งทื่อไม่มีเหลี่ยม ดุดันขยันดีครับนะบรรยากาศเวอร์วังอลังการแน่นอนหน้าเสือแข็งป๊อก ก็มีทีมมีแน่สิทธิ์เสยมวยหูชื่อดังเจี๊ยบรามอินทราที่เอ่ยมาผมชอบส่วนบุคคลนะผมบอกตลอดครับ ก็ในชุดทีมของพี่อัจฉริยะครับ ชุดนี้นี่แข็งป๊อกตันราคาไม่มีกลัวครับผมชื่นชอบนะครับนะ แต่ว่ากระดูกมวยไอ้กัปตันนี่เป็นรองชัดเจนครับชื่อมวยชั้นมวยเบอร์มวยนี่เป็นรองแน่วันนี้แต่หน้าเสือบรรยากาศไม่มีเป็นรองกันครับนะ ในก็ป้อมรัดมัดตีด้วยแรงสับแรงทางลึกล็อกรัดมัดตีก็ดูว่าเหนียวหนึบนะครับนะ จากฟอร์มลุ่มๆดอนๆหน่อยช่วงหลังก็ ชนะ2ไฟติดแล้ว ผมดูอาวุธมวยมันไม่เท่าไหร่ครับนะ แต่ว่าบรรยากาศนี่มันเวอร์จริงครับนะ แบบ พร้อมดันพร้อมผลักอ่ะ ก็ให้คู่ชกผิดทรงไป โครงเคลงวูบวาบวูบวาบครับป้องกันหมัดศอกไว้เป็นครับไอ้กัปตันตัวเนี้ย โดนแล้วมีแกว่งมีทิ้งตัวด้วยนะครับนะ ขนาดออกนำยก5นี่ยังโดนเตะปลายคางน็อกนะครับ คุมมวยไม่เป็นด้วยนะครับนะ ป้องกันหมัดศอกไม่เป็นด้วยไปดูเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ไอ้นี่ขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่อง รวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มทิ้งแบบฝีมือจ๋าเลยนะไอ้เพชรแสนชัยตัวเนี้ย ฉีบก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าทำดีกระดูกแข็งป๊อกเหลี่ยมเชิงจัดจ้าน มองว่ามันไวกว่ากิ๊กหนึ่งด้วยวันนี้ อาวุธมวยสมองมวยชื่อมวยชั้นมวยการผ่านมวยดีกว่า บางตัวที่ไอ้เพชรแสนชัยต่อยมาเนี่ยไม่มีทางที่ไอ้กัปตันเนี่ย จะประกบได้นะตอนนี้อนาคตค่อยว่ากันนะตอนนี้ประกบไม่ได้ก็มีครับ เนี่ยเกรดมวยเนี่ย บรรยากาศดีเหมือนกันครับทีมนี้หน้าเสือแข็งโป๊กคุมหน้าเสือโดยโคตรเซียนเบอร์ต้นเฮียเปโก้เตาปูน แข็งโป๊กเลยนะครับนะได้สู้แน่เรื่องหน้าเสือที่เวทีนี้ไม่มียอมกันครับนะ ในก็ปั๊มรัดปตีดึงแรงเสียบแรงทะลึกแทงราคาป้องกันตัวผมมองว่าไวกว่าผ่านเบอร์ดีกว่าเป็นมวยกว่าคุ้นชินที่นี่กว่าอีก แต่หน้าเสือไม่มียอมครับมวยทุกวันก็อยู่ที่หน้าเสือแหละ เสือใครแรงเงินใครหนาพวกใครเยอะตัวบนมันก็ชงให้เสิร์ฟให้มวยทุกวันนี้ก็เลยต้องแต่งตัวไงครับ คู่นี้เนี่ยวิจารณ์ชัดขนาดนี้ชอบเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ครับชอบไอ้เพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์หน้าเสือสู้กันตายครับแต่ว่าชื่อมวยชั้นมวยเบอร์มวยเกรดมวยความไวสมองมวยอยู่ที่เพชรแสนชัยหมดเลย อยู่ที่ตัวบนมันจะห้ามแบบไหนเท่านั้นเพราะว่าตัวบนมันเป็นองค์ประกอบหลักของมวยยุคนี้ ชัดเจนครับ สนใจเข้ากลุ่มผม ID Line KIGK 9955 นะครับ ลายเสียง300ลายพิมพ์200จังแน่นอน มันมีเจ้าถิ่นเจ้าที่มีเจ้าพ่อนะครับ นะเวทีพวกนี้เอาตัวรอดให้ได้ คู่ที่1ไอ้ฟอร์จูนกับเป๊ปซี่ มันเป็นเป๊ปซี่ MJ ไฟพอยต์นะไม่ใช่ชูกีบะหมี่เกี๊ยวน้ำคนละตัวถ้าเป็นเอฟซิตี้จูกีไอ้ฟอร์จูนกับอักเลือดเลยน้ำคนละเวทคนละเกรดกัน ผมชอบฟอร์จูนรถสวยจ่าเจตครับคุณชินที่นี่กว่าพลิกไปมามวยเด็กๆมันคุมมวยกันไม่เป็น คู่ที่2เพชรอุบลกับพายุทราย ชอบเพชรอุบลสอเทียนชัยครับความเก๋าหัวใจธาตุมวย การผ่านมวยนะครับ คู่ที่3เพชรชยุทธกับเอลิจาวิลเลียมนี่แหละ บูเจอบูพลิกไปมาแน่นอนครับคู่นี้เบียดแน่นอนแต่ผมชอบตัวเล็กอย่างเพชรชยุทธสอธนโชติ นุปานบุรีนั่นแหละ ชอบกระดูกการผ่านมวยและความแข็งแรงลูกขยันนะครับ คู่ที่4กัปตันกับเพชรแสนชัยหน้าเสือสู้กันตายอยู่ที่ว่าตัวบนจะเสิร์ฟฝั่งไหน เนี่ยมันน่ากลัวตรงนี้มวยยุคนี้ผมชอบเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ดีกว่ากันมองว่าดีกว่ากัน นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ